สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน หรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานนะครับ แล้วจะสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบ guideline ให้อีกนะครับ ส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description นะครับ จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็จะแปะไว้ที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่boopaya59 ครับ เราจะมาดูอิทธิพลของไพ่ในช่วงของเดือนนี้นะครับ ไพ่ main หลัก Energy ได้ไพ่ The World เกิดขึ้น ไพ่ The World นี้นะครับเป็นไพ่ของการเดินทางไกล หรือเป็นไพ่ของการที่ บรรจบครบรอบนะครับ กับในเรื่องของการที่เรานั้นเดินทางมาสู่จุดหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยน ไพ่ The World หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของตัวตนของตัวคุณเอง หรือเปลี่ยนแปลงอะไรสภาวะแวดล้อมรอบข้างของตัวเราเองด้วยเช่นกัน เพราะไพ่ The World หมายถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยน ในเรื่องของการที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยเช่นกัน เพราะไพ่ The World มันเป็นลักษณะของไพ่ที่เป็นนิยามต่างประเทศนั่นเอง ถ้าไปดูในดวงชะตาอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับ อยู่ในตำแหน่งสุภะสุภะแปลว่าต่างประเทศนั่นแหละนะ ก็แปลว่าคุณมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการต่างประเทศมากขึ้น การเดินทางไกล หรือการที่จะได้แบบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้นนะครับ มีการต่อยอดมีการพัฒนาในเรื่องของรูปแบบสิ่งต่างๆมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนลัคนาเมถุนพยายามเปลี่ยนแปลง อย่าหยุดนิ่ง อย่าอยู่กับที่นะครับ ทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้น อิทธิพลของไพ่นะครับยังบ่งบอกว่ามีไพ่เดทด้วยนะ อิทธิพลของไพ่เดทเนี่ยมาบ่งบอกว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัย เดทไม่ได้แปลว่าตายนะครับ แต่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงอีกเหมือนกัน และก็เป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องเดินทางไกลด้วย และก็เปลี่ยนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเขาเรียกว่าสุขภาพของตัวเราเองด้วย เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนมรณะ หมายถึงว่าเราจะมีการเดินทางไกล และก็มีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แล้วยังหมายถึงในเรื่องของสุขภาพด้วย นะ สุขภาพแข็งแรงก็จริงแต่เราก็จะมีในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบางครั้งเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนลัคนาเมถุนต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับ เพราะเราอาจจะมีความคิดมากมีความวิตกมีความกังวลอยู่พอสมควรกับในเรื่องของไพ่เดอะมูนที่มาปรากฏขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยควรที่จะต้องปล่อยวางกับความรู้สึกอย่าไปเครียด อย่าไปจับจดหรืออย่าไปคิดอะไรมากเกินไปกับในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือผ่านมาแล้ว อิทธิพลของดาวเสาร์นั้นเป็นเกษตรอยู่ในเรือนมรณะมรณะแปลว่าอดีตแล้วดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งการยึดติดดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองนั้นไปยึดติดเกี่ยวกับในเรื่องของอดีตที่ผ่านมานะครับมันเลยทำให้ตัวเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความเครียดความวิตกความกังวลต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าไพ่เดอะมูนคือการที่มีความวิตกความกังวลด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนควรจะต้องปล่อยวางกับความรู้สึกต่างๆด้วยนะครับเนาะ แล้วมันก็จะดีขึ้นประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกว่าชาวเมถุนและคณะเมถุนเนี่ยทุกอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่เราควรต้องอดทนและรอคอย Six of Swords มาบอกว่าอุปสรรคปัญหามันมีเข้ามาได้มันก็มีจบลงไปได้ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างอาจจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อยแต่สุดท้ายเนี่ยเราจะสามารถหลุดพ้นกับในเรื่องของ สิ่งตรงนี้ที่เราเป็นกังวลสิ่งที่เรามีความวิตกอยู่หรืออะไรที่มันเข้ามาทดสอบกับจิตใจของตัวเราเองทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นโดยเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันก็จะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นได้นะครับและทุกอย่างก็จะลงตัวมากขึ้นจากไพ่ Six of Swords นั่นเองเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การเงินกันบ้างนะครับการเงินของชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับมีโอกาสในเรื่องของการเงินนั้น ค่อนข้างโอเคอยู่ในระดับพอสมควร นะครับ Seven of Pentacles Seven of Pentacles นะครับหมายถึงในเรื่องของการเงินนั้นมีโอกาสในเรื่องของการที่เราจะได้เงินก้อนหรือเงินที่สิ่งที่เรานั้นรอคอยเราจะได้การเงินที่ดีขึ้นนะครับใครที่รอคอยในเรื่องของการเงินจะได้การเงินได้ข่าวการเงินที่ดีเกิดขึ้นหรือมีโอกาสในเรื่องของรายได้นั้นก็จะค่อนข้างประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งพอสมควรเนาะแต่ว่ามีไพ่ Page of Pentacles มาบอกว่า บางทีเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับการที่เราจะต้องประคองในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งนะครับการเงินอาจจะมีการติดขัดมีการสะดุดในบางครั้งเหมือนกันเนาะบางคนอาจจะเอาเงินไปรักษาสุขภาพหรือบางคนอาจจะเอาเงินไปลงทุนนะครับในเรื่องของการค้าการลงทุนต่างๆหรือบางคนอาจจะไป ใช้ในเรื่องของการไปต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะครับหรือบางคนอาจจะออกสังคมนะครับเที่ยวกับเพื่อนมากขึ้นบันเทิงเริงใจเกี่ยวกับในเรื่องของการเที่ยวการสังสรรค์การฮันนีมูนกับคู่ครองคนรักก็ได้อะไรประมาณนี้หรืออาจจะไปกินเลี้ยงไปสังสรรค์กับเพื่อนบ่อยมากขึ้นนะบางทีอาจจะทำให้การเงินของเรานั้นติดขัดหรือสะดุดไปในบางครั้งแต่โดยรวมแล้วการเงินก็ยังถือว่าค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยขึ้นมา9เหรียญด้วย 9เหรียญเนี่ยคือลักษณะของการที่เราเติมความสุขของตัวเราเองด้วยการเงินนะครับก็จะทำให้การเงินค่อนข้างอู้ฟู่พอสมควรเพราะไพ่9เหรียญเนี่ยคือการพัฒนาในเรื่องของการเงินที่มีความอยู่ตัวมากขึ้นทำให้ชาวเมถุนและลัคนาเมถุนนั้นใช้เงินในระดับที่แบบมากขึ้นสะพัดมากขึ้นนะครับแล้วการเงินก็ดีขึ้นเราทำให้การเงินของเรานั้นใช้จ่ายก็เยอะขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้คือมีความสุขอยู่ในท่ามกลาง สิ่งที่ตัวเธอเองนั้นมีความสุขเห็นไหมครับเพราะว่าเธอเองนั้นใส่ชุดที่ค่อนข้างหรูหราสวยงามใช่ไหมครับแล้วมีลายล้อมด้วย การเงินเห็นไหมครับแล้วก็มีนกที่เหมือนกับบันเทิงเริงใจอยู่นั่นหมายความว่าเธอทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาสิ่งที่ตัวเองชอบโดยการที่เหมือนเอาง่ายๆคือใช้เงินซื้อความสุขนะครับซื้อในสิ่งที่อยากได้ ซื้อในสิ่งที่เราต้องการซื้อในสิ่งที่เราจะไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปเดินทางรอบโลกหรือไปอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับจากไพ่9เหรียญนั่นเองโดยรวมก็คือถือว่ามีการเงินที่ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จที่ดีแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้มีไพ่ในเรื่องของ The Chariot เกิดขึ้นด้วยแปลว่าคุณมีโอกาสในเรื่องของการที่จะยกย้ายถิ่นฐานนะครับในเรื่องของการไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้หรือต่างจังหวัดก็ได้เช่นกันบางคนอาจจะไปทำงานในต่างจังหวัดบางคนอาจจะไปอยู่ในต่างประเทศเลยก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเพราะว่า The Chariot กับ The World เนี่ยมันเป็นไพ่ของการเดินทางไกลแล้วก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับบางคนอาจจะเหมือนกับมีการค้าการลงทุนกับต่างประเทศนะครับในเรื่องของการงานการลงทุนต่างๆหรือการติดต่อการทำธุรกรรมนะครับต่างๆเกี่ยวกับในเรื่องของต่างประเทศบางคนอาจจะแบบมีเกณฑ์ของการที่ ติดต่อในเรื่องของการไปสัมมนาไป ทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็จะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยการงานนั้นมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีโอกาสเดินทางกับในเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับดังนั้นชาวเมถุนลัคนาเมถุนก็มีโอกาสเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนื่องจากอิทธิพลของในดวงชะตามีดาวการงานโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะแปลว่ามีโอกาสในเรื่องของการติดต่อการซื้อขายการค้าขายการลงทุนการเซ็นสัญญาหรือการทำงานเกี่ยวข้องกับ ต่างจังหวัดและต่างประเทศเป็นพิเศษเลยทีเดียวและมีโอกาสในเรื่องของการที่ได้ ตำแหน่งชื่อเสียงนะครับเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จที่ดีต่อยอดพัฒนาในเรื่องของการงานที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนส่งเสริมนะครับในเรื่องของการงานที่ดีมีไพ่ ราชินีถือถ้วยเกิดขึ้นด้วย เป็นไพ่ของตัวแทนที่มีโอกาสที่จะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นคอยช่วยเหลือแล้วก็คอยผลักดันให้กับตัวคุณเองได้ประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า ธรรมเกณฑ์นะครับอยู่ในเรือนสุภะเนาะก็หมายถึงการเจริญเติบโตมีครรลองชีวิตที่ดีกับในเรื่องของ การ งานประสบความสำเร็จนะครับผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นในศักยภาพของเราก็ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนให้กับตัวเราเองหรือบางคนอาจจะติดต่อซื้อขายการค้าขายการเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ guideline กับความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะครับเดี๋ยวจะทำแบบเติมเต็มคลิปให้ในคลิปหน้าก็ติดตามกันด้วยนะครับไอจะ guideline ให้ก่อนเนาะ ขอทราบความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนและลัคนาเมถุนในช่วงของเดือนมิถุนาด้วยนะครับ3ดาบ10ดาบ King of Wands นะครับแล้วก็ไพ่ The Hierophant ไพ่เด็กถือเหรียญ โอเคครับชาวเมถุนและลัคนาเมถุนก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับคู่ครองคนรักโดยเฉพาะอาจจะมีโอกาสในการจบเลิกลากันเกิดขึ้นเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย3ดาบปักที่หัวใจนั่นหมายความว่าระมัดระวังกับความรักความสัมพันธ์ที่มีการอกหักเกิดขึ้นและมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือความรักความสัมพันธ์ที่มี third party เข้ามาเกี่ยวข้องอันเนี้ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่10ดาบนั้นมาพร้อมกับ3ดาบแบบนี้เป็นนิยามของการมีโอกาสของการจบเลิกลากันเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนต้องไม่ประมาทนะครับความรักความสัมพันธ์ควรจะต้องเติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันและกันมากขึ้นอะไรที่มีปัญหากันในช่วงเดือนนี้ก็พยายามเผาๆลงอย่าเพิ่งไปจัดเต็มใส่เต็มอย่าเพิ่งไปเรียกร้องอะไรนะครับพยายามแบบเขาเรียกว่าประคองความรู้สึกให้แก่กันและกันไปอีกสักพักหนึ่งก่อนเนาะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่นั้นยังบ่งบอกว่าบางทีเราก็ต้องใช้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ตรงนี้ไพ่ The Hierophant มาบอกว่าบางทีคุณกับเขาเนี่ยยังสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีบางคนมีโอกาสแต่งงานได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาก่อนเพราะว่าไพ่ The Hierophant คือไพ่ของการที่มีโอกาสแต่งงาน ตามดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนสุภะที่เป็นเรือนคู่ก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานเหมือนกันนะครับแต่ว่าบางทีอาจจะได้แต่งงานช้าสักนิดหนึ่งเพราะมีปัญหาเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ย ชาวเมถุนก็ต้องพยายามทำอะไรให้มันชัดเจนแล้วก็พยายามโฟกัสให้ถูกจุดกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับถ้ามันยังไม่ชัดเจนก็อย่าเพิ่งตัดสินใจ อิทธิพลของไพ่ King of Wands ยังบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์ หรือคนที่มีปัญหากับตัวคุณมีโอกาสเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เป็นคนที่อายุมากกว่าตัวคุณ และมีโอกาสที่เป็นเด็กกว่าก็ได้เช่นกัน เป็นคนธาตุดิน คือราศีพฤษภกันมังกร มีโอกาสที่จะมีปัญหากับตัวคุณเองได้นะครับ ก็มีโอกาสคนที่เด็กกว่าเนาะก็พยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางทีแล้วเราก็ควรจะต้องเอาใจใส่ดูแลแล้วค่อยๆประคองความรักความสัมพันธ์ไป แล้วทุกอย่างอาจจะยังมีแนวโน้มทิศทางที่ยังไปต่อได้นะครับ หรือบางคนอาจจะต้อง รอความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ หรือแก้ไขสถานการณ์เพื่อให้ทุกอย่างนั้นเคลียร์ตัวเองก่อน อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ต้องเคลียร์ตัวเอง หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ต้องเคลียร์ตัวเองก่อน เพื่อให้ทุกอย่างนั้นเกิดความชัดเจน หรือถูกต้องตามหลักครรลองคลองธรรมที่ดี เพราะว่าสามดาบมันเป็นความที่มีความรักที่ไม่ชัดเจนถูกไหมครับ แต่เราก็ต้องใช้ในเรื่องของหลักในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ทำทุกอย่างให้ถูกต้องแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาตรวจสอบไพ่แบบเต็มๆคลิปในคลิปหน้านะครับ จะทำให้ ทีนี้เราก็ขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเช่าบูชาตะกรุดในเรื่องของดวงชะตา ก็สามารถติดต่อช่อง LINE boopaya ได้เลยนะครับ ก็จะมีตะกรุดดวงชะตานะครับ แล้วก็จะมีแมงผู้คำหลวงของการออกแบบของครูบากิษณะนะครับ ที่จะมาคอยปกป้องคุ้มครองกับดวงชะตาของตัวเราเอง แล้วลอยด้วยหินมงคลนะครับ เป็นพุทธคุณในเรื่องของการที่จะเสริมดวงชะตาในเรื่องของ เมตตามหานิยมต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของการเจรจาการติดต่อการสื่อสารที่มีเกิดความราบรื่นนะครับ แล้วก็ป้องกันคุ้มครองภัยให้กับตัวคุณเองได้สำหรับชาวเมถุน แล้วก็ลัคนาเมถุนนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อนะครับ หรือการเช่าบูชาก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวจะพูดเพิ่มเติมในคลิปหน้านะครับ อันนี้ผมก็จะเป็น ตะกรุดในเรื่องของการมีปีเสียด้วยนะครับ ปีเสียมงคลเนาะในการกวักโชคกวักลาภเข้ามานะครับ แล้วก็มีตะกรุดดวงชะตา แล้วก็รอยด้วยหินมงคลแบบนี้นะครับ ก็จะเสริมในเรื่องของเสน่ห์เมตตากับในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อกับช่องboopayaได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ